สวัสดีค่ะ อัปเดตแม่พันธุ์ที่ท้องนะคะ ที่จะกำหนดคลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะเนาะก็ท้องโตแล้วนะคะ นี่เนาะห้อยเลยนะคะ ก็กุมภาพันธ์จะมี2แม่นะคะเนาะแล้วก็มีนาคมอีก2แม่นะคะเนาะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็แม่นี้นะคะ แม่ ท้องโตอยู่เนาะ ปุกปุยนะคะกำหนดคลอดวันที่26นะคะ กุมภาพันธ์นะคะเนาะอ่ะเงยหน้าลูกนั่ง รอก่อนกินขนมนะคะ เนาะนี่นะคะกำหนดคลอด26 กุมภานะคะนี่จอง4คิวแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับแม่นี้นะคะ ส่วนอีกแม่นะคะ มีนามานี่ ตัวนี้จะเป็นไปละ มีนานะคะฮาวายก่อนแล้วกันเนาะนี่ตัวนี้ฮาวายนะคะ ลูกค้าเนาะฮาวายก็8มีนานะคะเนาะฮาวายนี่จองแล้ว1คิวตัวเมียนะคะคิว1ตัวเมียนะคะ1คิวนะคะ สนใจก็จับจองคิวกันได้เนาะโอเคอันนี้เนี่ยกินขนมกัน นะคะท้องโตแล้วเหมือนกันนะคะ8มีนานะคะ ส่วนแม่นี้นะคะ มีนานะคะ น้องมีนาเนาะเขาเกิดเดือนมีนาเลยชื่อมีนาอ่ะ มีนา นี่ นี่นะคะมีนาเนาะ กินนมกินนม <laughs> มีนากำหนดคลอด28นะคะกำหนดการคลอด28กุมภานะคะกำหนดการคลอดก็อาจจะก่อนหลังนิดหน่อยเนาะ นะคะ นี่ท้องโตแล้วเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคเนาะ ก็สามแม่นี่ค่ะนะคะ ส่วนแม่รูบี้นี่ท้องอ่อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าท้องโตแล้วเดี๋ยวยังไงถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ให้กินขนม โอเค โอเคเนาะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท้องโตกันทั้ง3แม่แล้วเนาะสำหรับ3แม่นี้